สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดู อ่า เวฟปลาวาฬปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอครับ
ชื่อไอซ์อ๋อ โอเค เริ่มที่อะไรก่อนดี
เอาที่หลอดไฟหน้าก่อนเลย
เอาที่หลอดไฟหน้าก่อนดีกว่านะ
เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ครับ
หลอดไฟ แอล อี ดี
สีขาว
สีขาว
เปิดดูดิ
อ๋อ
โอเค
สีขาว
ครับ
ตัวนี้ของราคา
ราคาหลอดละเก้าสิบบาทเอง
เอาหลอดละเก้าสิบบาท ไม่ต้องแปลงใช่ไหม
ครับไม่ต้องไปแค่ต่อสายเฉย
อืมต่อสายก็คือเอาขั้วเดิมมาต่อ
ต่อสายกับ กับแบตเอ้ยกับไอ้สวิตช์กุญแจ
ต่อด้วยกุญแจอ๋อ
ครับ
คือของเดิมไม่ได้ใช้ใช่ไหม ตัวปลั๊กเดิม
ของเดิม ครับ
อ๋อ ต่อมาดู
เรามาที่ นี่ครับชุด
ตรงนี้ดีกว่า
ตัวครอบจานไฟ
อ่า ตัวครอบจานไฟครับ
เป็นงานเลส
งานเลส
ซื้อมา
อืม
สองร้อย
สองร้อย
ครับคู่หนึ่ง
สวยสวย ดูแล้วมันตัดกับสีดำ
ใช่ใช่ครับมันดูเรียบ
อ่า ดูเรียบๆ ดูไม่ได้เหมือนกับ
ใช่ครับ
ไปไปไอ สีทองสีอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
สวยสวย
งานเกียร์
คันเกียร์
ไทเท
ของไทเท ราคา
ร้อยร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
นานแล้ว
ไม่แพงไม่แพงนาน ใช้ดี ขาตั้งก็เป็น
วีเนียมนานแล้วเหมือนคือสนิมเนี่ย
เป็นปีเนียมนานแล้ว ขาตั้งขาตั้งขาตั้งสั้นนะนะ
เน้นใช้งาน ครับ แล้วก็
ต่อมา
โซ่
โซ่
ร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
อ่าแล้วก็บาทเหมือนกัน ข้างในสเตอร์ได้เปลี่ยนไหมหรือเดิม
นะ สเตอร์เป็นไล่ สามสอง
ๆไล่ฟันสามฟันสามสอง
สิบ สิบสี่สามสอง
สิบสี่สามสองอ๋อ
ครับ
โซ่ก็เป็นโซ่เดิมหรือว่าโซ่เปลี่ยนอีก
โซโซลิด เป็นโซลิด
โซ่เลส
ครับ ก็ไล่ไล่พวกน็อต
ไล่พวกน็อตเป็นน็อตเอ่อสแตนเลส
น็อตเลด น็อตเลด
น็อตเลสนะ
ตลาด
ไล่น็อตเลสทั่วไปโอเคครับ
ครับ แล้วนี่ ของนคม
น็อตนาคมอ๋อตัวแกนล้อ
ครับแกนล้อล้อคม ครับ
ต่อมาโช้ค
แล้ว โช้คของ วาย เอส
วาย เอส
ธรรมดาไม่ใช่ของแท้
อ่าธรรมดา
ครับใส่หูโลด
อ๋อใส่หูโหลดด้วย
ครับ ใส่หูโลด
ตัวนี้ราคา ประมาณ
ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อคร่าวๆอืมโอเค
หูโลดสัก ร้อยกว่าบาท ครับ ก็
ต่อมาที่เห็นหลักๆเลย
ชุดสี
ชุดสี
วัยรุ่นธรรมชาติครับ
เอาวัยรุ่นธรรมชาตินี่นะครับวัยรุ่นธรรมชาติ ชุดสีนี่ทำสีหรือว่า
สั่งมาครับ
สั่งสั่งทำเหมือนกันใช่ไหม
ครับ สั่งทำครับ ส่งมาจากเอ่อแถวกรุงเทพครับ
แต่กรุงเทพ รอบคันนี่เท่าไหร่
สองพันเจ็ดครับ
สองพันเจ็ดคือมาทั้งเฟรมเฟรมเฟรมเขาเลยใช่ไหมหรือว่าเฟรมเรา
มี ครับ เฟรมเขาเลย
เอาเฟรมเขาเลย อืมแล้วก็สติกเกอร์นี่เรามาติดเองหรือว่าเขาให้มาเขาก็ติดมาให้เลย
มี เขาติดมาให้เลย ครับ
โอ้
ครบ ครบหมด
สองพันเจ็ดก็ก็ราคาไม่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 สูงมาก
ครับ พอจับต้องได้
อ่าจับต้องได้ใช่ใช่
ครับ
มาทาง
อืม
มาดูชุดหน้าบ้าง
ชุดหน้าก็
หน้าเป็นปั๊ม
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิม
เน้นใช้งาน
อ่าเน้นใช้งาน
สายสายสายถัก
สายถักของ
ของอะไรผมลืมแล้วนะนานแล้วครับ
อ๋อสายถัก ราคาประมาณคร่าวๆก็ได้ครับ
ประมาณ สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
ครับ
จานดิสก็เป็น
ไอ จานกวนตีน
จานกวนตีน
เฮ้ยเขาเรียกกันจานกวนตีน
อ๋อจานกวนตีน
ในไล่น็อต
ในไรน็อตสเตนเลส
ครับ
ราคาน็อตเลส
ประมาณ ตัวละสามสิบ
สามสิบอืมจาน
จานประมาณหกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อย
เมื่อก่อนนะ
เอามาก่อน
สามสี่ปี
<laughs> โอเค แล้วล้ออ่ะ
ล้อเป็นนองโยโกครับ
ของโยโก
คู่ละพันสาม
คู่ละพันสาม
ครับ
พร้อมเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อย
ในเกาะ ไม่ไม่ไม่พร้อม
ไม่พร้อมขึ้น
ใช่ครับ
อืมมาซื้อซี่ต่างหาก
ตั้งห้า ซี่ก็หน้าหลังก็ห้าร้อยพร้อมขึ้น
หน้าหลังห้าร้อยพร้อมขึ้น
ครับ
จะเป็นดุมเดิม
เดิมๆครับ ไม่ใช่งาน
ดุมเดิมต่อเน้นใช้งาน ต่อมา ที่เครื่องดีกว่า
เครื่องอะไรครับ เครื่อง
เครื่องนี้ของ
ทำลูก
ทำลูก
ห้าสิบหกมิล
ห้าสิบหก
ครับเป็นวาล์วเดิม
วาล์วเดิม
วาล์วเดิมแคมของช่างอะไรจำไม่ได้
อื
เป็น
ม
เรือนยี่สิบแปด ปากยี่สิบแปด
ปากยี่สิบแปด
ครับ ก็ ไม่มีอะไร
ต่อมา
ท่อ
ท่ออ่า
ท่อผ่าผ่าเองผ่ากันเองครับ
ท่อเดิม
ครับท่อเดิมผ่ากันเอง
ท่อเดิมเดิมผ่าเอง
ครับ
ตอนนี้
ให้เพื่อนผ่าให้
ตอนนี้เราผ่า
ช่างเอิร์ก
อ๋อช่างเอิร์กผ่าในสมุยใช่ไหม
ครับ
มีราคาค่าผ่าไหมหรือว่า เราผ่ากันเอง
เขา คิดค่าค่าอะไรก็ห้าร้อย
ค่าอะไรห้าร้อย
ครับ
แล้วคอเอาคอด้วยใช่ไหมได้คอ
คอนี่ซื้อมาตั้งหากครับ
คอที่ต่างหาก คอคอเลส
คอก็ สามสี่ร้อย
อ่าคอสามสี่ร้อย
ครับ
สวยสวยสวย
อะไรนะ
ผมว่าผ่าเองก็โอเคอยู่แล้วก็ไล่น็อตเป็นน็อตเลสอะนะ
ครับ ครับ
ชุดบนก็เรือนไม้ก็เป็นเรือนไม้เดิม
เดิมเหมือนเดิมครับ
ไฟอะไรก็ขึ้นปกติ
ครับ
ตอนนี้มีแฮนด์มี
ตกไปแฮนด์เหลือข้าง
ไฟแฮนด์เป็นเลด
เหลือข้างเดียว
รวมก็ไม่มีอะไรมากแต่สวยสวยจริงผมว่า
ก็บอก
ต่อมาเป็นเบาะ
อันดามันครับ
อ๋อเบาะอันดามัน
ครับ ผ้าสองสี
ผ้าสองสี
สีเทา เทากับดำ
อ๋อเทาดำดำ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ประมาณสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ พร้อมหุ้มเลยใช่ไหม
พร้อมหุ้ม
พร้อมหุ้ม กันตกนี่ก็เป็นกันตก
กระจกเดิม
ทำสี เดิมๆ
ลำเดิมมีรอยล้มอยู่
ทำสีทำสีดำ
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
น่าจะต้องฟังเสียงเครื่องแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเจ้าของรถสตาร์ทให้ รอบเดินเบา ดังดังใช้ได้ โอเคครับขอบคุณครับ โอ้ ก็วันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
สำหรับรถที่เอามาให้รีวิวนะ
ครับผม
เดี๋ยวมีอะไร อ่า ก็ถ้าทำอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่อีก
เดี๋ยวรอบหลังมี
ยังไม่สุดใช่ไหม
ยังไม่สุดครับ
ยังไม่สุด
เดี๋ยวเครื่องจัดอีก
อ๋อจะจัดเครื่องอีกนะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องไอซ์มากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ